One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ พบกับ SapaiSweden by ฟรูชิลีอีกแล้วนะคะ ค่ะ เช้านี้วันที่ 5 เดือน 8 2021 นะคะ เรามีเวลาฉีดวัคซีนค่ะ SapaiSweden จะไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 นะคะ เวลา 8 โมง 8 โมงเช้า 50 นาทีค่ะ ตอนนี้ 8 โมงครึ่งนะคะ เรากำลังเดินทางไปค่ะที่ หน่วย หรือสถานที่บริการให้เราฉีดวัคซีนนะคะ เราเลือกเองเลยค่ะ เวลากับสถานที่ในเมืองที่เราอยู่นะคะ เดี๋ยว SapaiSweden จะมาอัปเดต ให้ฟังให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าหลังจากเราฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 แล้ว มีอาการ หรือ ผลข้างเคียงอะไรบ้างนะคะ ค่ะตั้งแต่เข็มแรกที่ SapaiSweden อาจะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆพี่น้องเราได้รับฟังนะคะ ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลย แต่ว่าเพราะว่า SapaiSweden ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรมากมาย ก็คือแค่ปวดแขนด้านขวาที่ฉีดนะคะ นี่คือด้านขวาเนาะค่ะ ก็คือแค่ ตอนนั้นฉีดวันที่ 18 เดือน 6 นะคะ 18 เดือน 6 ค่ะ ก็ฉีดวันศุกร์นะคะ ก็ห่างกันนี้อาทิตย์ที่ 7 แต่ละเข็มเขาต้องห่าง 7 อาทิตย์นะคะ ก็คือเข็มแรกกับเข็มที่ 2 ถ้าจะฉีดอีกทีเข็มที่ 3 ต้องห่างอีกอย่างน้อย 7 สัปดาห์หรือ 7 อาทิตย์นะคะ นี่คือกฎของ คุณหมอของโรงพยาบาลทุกๆที่เลยนะคะ ที่ต้องห่างแบบนี้ เพราะว่าวัคซีนเขาจะได้ทำงานเต็มที่แล้วก็ เนาะไม่รู้ยังไงแต่เรารู้แค่ว่าอย่างนี้แหละ เขาบอกว่าต้องห่างอย่างน้อย 7 อาทิตย์ 7 สัปดาห์นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ก็คือถ้าจะฉีดอีกที ถ้าเผื่อมีเข็มที่ 3 หรือโดสที่ 3 ก็ต้อง ห่างจากเข็มที่ 2 ที่ SapaiSweden จะฉีด วันนี้นะคะ ต้องห่างอย่างน้อย 7 สัปดาห์ค่ะ แล้วก็ค่อยฉีดได้อีกทีนะคะ ก็คือเข็มแรกที่ฉีดน่ะ คือมีอาการแค่ปวดแขนเหมือนเราฉีดวัคซีนทั่วๆไปที่เมืองไทย อันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ ขึ้นอยู่กับบุคคล คือไม่เกี่ยวบางคนจะมีไข้มากไข้อ่อนๆ แต่ SapaiSweden เนี่ยแค่ปวดแขนด้านขวาก็กินแค่ยาพารา ก็คือวันแรกไม่มีอาการปวดอะไรเลย แต่ <coughs> พอวันที่ 2 นะคะ ก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์ 3-4 วันหลังเนี่ยจะปวดมากก็คือเสาร์อาทิตย์จะปวดมากๆ อาทิตย์ จันทร์แล้วก็อังคารนี่ก็จะเริ่ม ลดลงแล้วค่ะ ก็คือไม่ได้เป็นไข้หรืออะไรเลย ก็คือไปทำงานปกติค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เร็วมาก ได้ฉีดก่อนเวลา ตอนนี้ 8:46 ยังไม่ถึง 8:50 เลยค่ะ ไปถึงก็เข้าไปเลย ห้องว่าง 4-5 ห้องเลย ถ้าเรามาเช้าเราก็ได้ฉีดเร็ว เวลาที่จองก็เผื่อจะได้รู้ว่าใครมั่งที่จะมาฉีดนะคะ เขาจะได้เตรียมวัคซีนเตรียมเจ้าหน้าที่เนาะ ของเช้าหรือของเวลาวันนั้นๆนะคะ นี่ค่ะ เข็มที่2ค่ะ SapaiSweden ฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่น่ากลัวเลย ถ้าใครไม่ฉีดนะน่ากลัวค่ะ <laughs> แต่บางคนล่ะเนาะ ก็คือบางคนกลัวเข็มจนเป็นลมก็มีบางคนถ้ามาคนเดียว หรือ กลัวว่าตัวเองจะมีอาการหรือผลข้างเคียงนะคะ ก็จะให้เขาจะให้นั่งพัก 10-15 นาทีนะคะ ติดกับเขาจะมีเก้าอี้วางด้านข้างของหน่วยบริการตรงฉีดวัคซีนนะคะ แต่SapaiSweden ไม่ต้องนั่งพักค่ะ นี่ก็รอบที่2ไม่ต้องนั่งพัก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่านะคะ เข็มที่2เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันดูค่ะ ไม่นั่งพักเพราะมีโชเฟอร์มาส่งค่ะ <laughs> โชเฟอร์ มีคนขับรถ Hello รามิงคอฟเฟอร์ <laughs> มีคนขับรถมารับมาส่งค่ะ สบายเลย แต่ว่าวันนี้ โอ้ย จะได้ไปทำความสะอาด บ้านตากอากาศไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ไม่รู้อาการแขนจะเป็นยังไง จะมาเจ็บก็ตอนคราวนี้แหละ จะไข้ขึ้นก็ตอนคราวนี้แหละค่ะ ค่ะSapaiSweden ก็ เดี๋ยวไว้มาอัปเดต อาการหรือผลโอ้ยกระตุกกระตุกนั่งบนรถก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็แดดส่องด้วย ค่อยมาอัปเดตอาการหรือผลข้างเคียงให้พี่ๆน้องๆเราทราบเป็นระยะระยะนะคะ ว่าวันที่1ที่2ที่3หรือจะอัปเดตรอบเดียวเลย เราก็ค่อยว่ากันไปนะคะ ว่าผลข้างเคียงหลังจากฉีดเข็มที่2วัคซีนโควิด เข็มที่2แล้วเป็นยังไงบ้างSapaiSweden ฉีดของ pfizer นะคะ นี่เข็มแรกเข็มทั้งเข็มแรกแล้วก็นี่เข็มที่2ค่ะ ลูกชายก็ของ pfizer ของป๊าป๊า2เข็มครบเรียบร้อยแล้ว2เข็มเป็น pfizer ทั้งหมด ลูกชายเพิ่งได้เข็มแรกไปเมื่อวันที่ น่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่อ่ะ วันจันทร์1สัปดาห์2สัปดาห์มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะฉีดเข็มที่2วันที่2เดือน9ค่ะ ส่วนลูกสาวเพิ่งฉีดวันที่30กรกฎาคมนะคะ ก็นับไปอีก แต่ลูกสาวได้ของโมเดอร์นาค่ะ เขาแต่ละเมืองไม่เหมือนกันลูกสาวไม่ได้อยู่ในเมืองเดียวกับ SapaiSweden กับป๊าป๊ากับ ลูกชายเอ้ยกับน้องชายนะคะ พอลูกสาวเรียนที่มหาลัยอีกคนละเมืองค่ะ ห่างกันประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง 4 ชั่วโมงรวมพักเบรกนะคะ เหมือน ที่ก็ประมาณกี่ร้อยกิโลเมตรล่ะ ประมาณ300 กิโลเมตรเนาะ300 กิโลเมตรแหละ นะคะ ค่ะ SapaiSweden ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มาติดตามชมการอัปเดต ว่าผลข้างเคียงเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!